อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง ที่ติดตาม YouTube ช่องเจ้าชายกบ ชาแนล นะครับวันนี้ผมมา พาพี่น้องมาที่ วังน้ำเขียวนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาดูสวนลำไยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันไปถามเจ้าของสวนเขาเลยว่า ตั้งแต่เริ่มปลูก ดูแลลำไยยังไงให้มีผลผลิตที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมสวนกันไปเรื่อยนะครับว่าเจ้าของสวนน่าจะอยู่ข้างใน ไปกันพี่น้องไปกัน ดก ดกมากนะครับ ดกจริงๆพี่น้องดกดก โอ้ ต้นใหญ่เด้อนี่สูงเลยเลย นะครับ ไป ดูกัน เจ้าของสวนเขาอยู่ไหน โอ้ กำลังดกนะครับพี่น้องกำลังดกเลยนี่ <coughs> ไปดูกันเจ้าของสวนอยู่ไหน
ผมไปดำเหรอ
โอ้มีเสียงเพลงด้วยเด้นี่
ไอ้ ใครไม่รู้อ่ะ
อ้าวน้องจ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้ ไอ้นี่กี่ไร่ครับสวนลำไยนี่
แบ่งเป็นสองแปลงแปลงนี้สองไร่แปลงนู้นสองไร่ครับ
ครับผม
ก็อันนู้นของน้องสาวอันนี้ของตัวเอง
พาเดินชมหน่อย ไปหาเรา
ชมอะไรเอ่ยชมต่อไหม
อ่าได้หมดได้หมด อืม มันมีชื่อพันธุ์ไหมเรียกพันธุ์ไหม
ชื่อพันธุ์ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะพ่อกับแม่เป็นคนทำไว้ให้
อืม
ผมมารับแค่ไอ้อันนี้อย่างเดียวพี่ไอ้ รับผลประโยชน์อย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มี
<laughs> เข้าท่าเนาะ
ไม่ได้มีเหตุไอ้บทบาทอะไร
สองแปลงอันนี้กี่ไร่ครับนี่
ฝั่งนี้สองไร่ครับ
เหรอ
สองไร่มีกี่ต้นผมไม่แน่ใจนะผมผมไม่เคยนับสักที
อืม
รู้แต่ว่าทำทำได้แค่เนี้ย
แล้วเราเริ่มปลูกนี่ เบี้ยมัน ซื้อมาเท่าไหร่
ใช้ตัดใช้แต่ใช้ตอนนะตอนต้นนึงก็ไม่ใช่แพงต้น
ใช้กิ่งตอน
ไม่ใช่กี่บาทหรอกมั้งหลักสิบบาทแหละแต่จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วหลายปีแล้ว
อืม
แล้วที่สำคัญผมไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์ด้วยไงแม่เป็นคนจ่าย
ใช่
ทางพ่อกับแม่เป็นคนทำ
แล้ว วิธีการดูแลวิธีการดูแลรักษา
ก็ให้น้ำมันบ้างส่วนด้วยส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่น้ำธรรมชาติเป็นหลักที่นี่นะ ที่สวนอื่นเขาก็จะให้น้ำให้ปุ๋ยให้ ราดสารอะแต่ของผมไม่ได้ราดสารหรอก
อืมปลูก
ปลูกธรรมชาติเลยเท่าเท่าที่จะทำได้เพราะว่าไม่มีกำลังซื้อตัง
ธรรมชาติ ปุ๋ยคอก
<laughs> เอาตังไปซื้อสารเคมี
อืม
ก็ใส่ปุ๋ยบ้างมีใส่ปุ๋ยหวานบ้างแค่นั้นเอง
เขาล่มเนี่ยก็ได้มั้ย อันนี้ปลูกกี่ปีแล้วนี่จะได้ปันนี้นี่
ก็น่าจะแปดเก้าปีแล้วนะ
อ่ะมันดูต้นนี้กันเลยนี่โอ้นี่พี่น้องดกเลยนี่
อันนี้เริ่มไปละ
อืม
เริ่มแก่มากแล้วเริ่มจะเน่าแล้ว
อันนี้กี่ปีกว่าจะได้ติดลูกนี่
ลำไยตอนมันไม่กี่ปีครับปีสองปีก็กินได้แล้วแต่ทำมาหลายปีแล้วไงผมไม่จำไม่ได้แล้วว่ากี่ปี
อืม
แต่ว่ามันได้กินลูกอะประมาณสองสามปีก็ได้กินแล้วล่ะเป็นลำไยตอน
สองถึงสามปีเนาะ ระบบน้ำนี่เป็น
ยังไงข้อ
อ๋อเป็น ท่อ พี วี ซี นะพี่น้อง
ให้น้ำเฉพาะหน้าแล้ง
อืมให้น้ำเฉพาะหน้าแล้ง
ใช่ใกล้ๆที่ผลมันจะออกครับ สวนอื่นเขาทำยังไงไม่รู้นะแต่สวนผมทำอย่างนี้
แล้ว อืมอืมอืมเอาเอา
เอาที่สะดวก
ใส่ปุ๋ยเนี่ยปีกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับครั้งที่มันออกดอกครับออกดอกใส่ปุ๋ยหวานแค่นั้นนะฮะ
ปีละครั้ง อืม
แล้วก็ถากลูก
ก็ก็ช่วงเดือนไหน
ช่วง ต้นต้นปลายปลายเดือน หลังฝนหมดอะ ประมาณ
อืม
ใกล้ๆเมษา
อืม
เมษา เริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว
แล้วมันออกผลผลิตนี่ไอ มันสามารถอยู่ได้กี่เดือน
เดือนเดียวก็หมดละมั้ง
เดือนเดียวก็จบแล้ว
ถ้าเราเก็บทันนะถ้าเราเก็บไม่ทันก็อย่างอย่างผมเนี่ยผมเก็บไม่ทัน
อ๋อ
ก็จะเริ่มเน่าแล้ว
อืม
ถ้ายิ่งปัญหาของมันก็จะโดนฝนนะเป็นหลัก ถ้าลูกที่บันผลที่มันพอกินได้แล้วเนี่ย ถ้าเก็บไม่ทันจะโดนฝนแล้วมันจะแตกผลมันจะแตกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้เราก็มีการติดต่อตลาดไว้เหรอ
เขามาหารับซื้อเองอ่ะพี่
อ๋อ
มาซื้อเองพวกแม่ค้ามาค้าเขาก็มาเหมาตัดเอาไปเลย
อืม
โลนึงก็ประมาณสิบแปดบาทสิบเก้าบาทเท่า ดูคุณภาพของของผลผลิตเรา
แล้วระยะห่างระยะห่างในการปลูกเนี่ย
ประมาณ สามเมตรมั้งถ้านับเนี่ยนะหนึ่ง ประมาณสาม
โอ้หกเจ็ดหมดแล้วนี่
ประมาณประมาณนั้นน่ะ
ระยะแถวระยะแถวนี่ระยะต้นเนี่ยพี่น้อง หกหนูมั่งนี่หกถึงเจ็ดเมตรนั่นแหละ
น่าจะหก เมตรได้
อืม
จะประมาณหกสิบเจ็ดเมตร
ระยะต้นนะหกถึงเจ็ดเมตร ระยะแถวนี่น่าจะเป็นสิบ เนาะ
ประมาณหกเมตร
อืมระยะต้นหกเมตรพี่น้อง
หกเจ็ดเมตรถึง ประมาณหกเจ็ดเมตร
ประมาณสามสี่ปีก็ได้ผลผลิตแล้ว
ใช่ถ้าเป็นลำไยตอนนะครับต้องไปเอาพันธุ์ตอนเขา
อ๋อเป็นลำไยตอนอีก
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เป็นลำไยเมล็ด
โอ้ไปดูต้นนู้นหนุน
ที่
ไป หกระยะ ต้นหกถึงเจ็ดเมตร
แต่ร่องกลางนี้ปล่อยไว้เพื่อได้ทำ
ระยะ อ่าระยะแถวนี่ประมาณ สิบเมตร
ทำ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเพื่อเอาไว้เอาไว้ทำเพื่อ เพื่อได้ทำอย่างอื่นด้วยปลูกปลูกพืชไอ้ล้มลุกด้วย
อืม
พวกกระโพดพวกดอกไม้
โอ้นี่เก็บกินได้เลยเด้นี่
ได้เลยตัว
โอ้ อืมพี่น้อง
สุกแล้ว
เอาสักหน่อยเด้อ ไหนๆมาแล้ว
<laughs>
อ๋อนี่ก็ติดต่อตลาดไปแล้วหรือเขามาเอง
เขามาเองครับ
เออ
ส่วนใหญ่เขาพอเขารู้ว่าหน้านี้มันมีลำไยออกพวกพ่อค้าแม่ค้าประจำเขาจะมาดูเอง
อืม อืม
เขาก็จะมาดูไว้ก่อนช่วงลูกมันเล็กๆประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะมาทาบทามไว้
อืม โอ้ หวานนะครับเนี่ย
ป่านนี้ลูกใหญ่เลย
อืม
วันนั้นลูกน้อยอยู่เลย
ลูกใหญ่เขาเก็บไปหมดแล้วเหลือแต่ หลงๆแล้วเนี่ย
อืมไม่ได้ใช้สารอะไรเลยนี่
ผมไม่ ไม่ไม่เลยครับผมไม่ได้ใช้เลย
อืม
จะใส่ก็ใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวกับอ่า กับปุ๋ยหวานบ้างแค่นั้นเอง
อืม ดีครับดีดี การดูแลรักษาก็ไม่ยากให้ระบบน้ำ
แค่มีน้ำหน่อยช่วง
แต่อากาศมันก็ดีอยู่แล้วเนาะวังน้ำเขียวนี่
ใช่ใช่ใช่พี่ แค่เฉพาะอากาศก็พอได้แล้วครับ
อืมส่วนใหญ่เขามารับนี่โลเท่าไหร่นี่
สิบ
นี่ขายยังไง
สิบแปดบาทถ้าขายเองถ้าขายเองก็
สิบแปดบาท
อ๋อเขามารับนี่สิบแปดบาท
ใช่แล้วแต่ผลแล้วแต่นะว่าปีนี้เราลูกเราสวยไหมอะไรไหมขึ้นอยู่กับราคาที่เราไปกำหนดเองเราไม่มีใครกำหนดให้เราได้นอกจากตัวเราเอง
อืม อืมดีดีครับ
เราพอใจจะขายเท่าไหร่ก็เรื่องของเรา
โอ้ ต้นหนึ่งมันมันเป็นหลายโลอยู่บ่นี่
เกือบสามสิบโลนะไม่ขาด
เนาะ
ครับบางทีบางไหนปีไหนลูกดกเนี่ยต้นหนึ่งห้าสิบโลก็ได้นะอย่างต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ได้อยู่ครับห้าสิบโลแต่นี่มันเน่าไปเยอะ
อันนี้กินไปด้วยนะครับพี่น้อง เออเด็ดเด็ดไปด้วย
ต้องกินแหละเพราะว่าไม่กินเดี๋ยวมันจะเน่าหมดแล้วเนี่ย ต้องรีบเลย
อันนี้ก็รอเก็บนะครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้
รอเขามาเอา
รอเก็บ
พรุ่งนี้จะมีคนมากิน
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีคนมาเอาเอง
พรุ่งนี้จะมีทัวร์มาลงอยู่
อืม
สาวฝั่งสาวๆสปปลาวเขาไม่เคยเห็นไง
ปีได้นี่ประมาณได้ไหมว่า หรือว่าแล้วแต่ปีว่ามันจะเก็บได้เท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ปีแล้วแต่เราว่าว่าเราขยันดูแลมากน้อยขนาดไหนแต่โดยส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยอย่างสวนฝั่งสวนข้างๆเขาน่ะ
อืม
เขาก็ ตีว่าเป็นต้นต้นประมาณเกือบร้อยกว่าโลอะครับ ต้นหนึ่งนะของฝั่งนู้นเขาต้นโตแล้วของผมมันต้นเล็กเทียบเขาไม่ได้หรอก
อืม
แต่ตีกะคร่าวๆประมาณเกือบร้อยโลอะเก้าสิบโล
โอ้หวานหวานหวาน
หกสิบโลแล้วแต่เขาดูแล
หวานธรรมชาติได้นี่ อืม โอ้เอาอีกสักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวต้องอุดหนุนกลับไปบ้านมั่งซะแล้วเนี่ย
เอาเอาเอา
เมื่อเมื่อคืนนี้ไอ้ชุดแรก
ไอ้มันอยู่ได้นานไหมลำไยนี่กี่ปีนะ
อยู่ได้นานไหม
ถึง
ขึ้นอยู่กับการดูแลครับถ้าเท่าที่ผมปลูกมานี่ก็ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไม่ผมบอกสวนมากี่ปีแล้ววะ
มันถึงสามสิบปีไหม
ประมาณห้าหกปี
มันปลูกก่อนนั่นใช่ไหมตอนที่พี่มาตอนนั้นผม
อืม
ปลูกก่อน
ยังปลูกสวนกล้วยอยู่
เออทีนี้ปลูกก่อนลำไยปลูกก่อนแล้ว
เออ อืม
แต่ว่ามันยังไม่ได้กินใช่ไหมเราผมปลูกกล้วย
เออตอนนั้น ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
ปลูกกล้วยกับไอ้อะไร
มันคงอยู่ได้นานเหมือนกันเลยเนาะ
ผักหวานนั่นนั่นนั่น
นานนานนาน
อืม
อุ้ยต้นบางทีต้นใหญ่มากนะ
ก็นู่นน่ะดูต้นสวนไร่ข้างๆอ่ะ
ใช่ อืม
ก็ตั้งแต่ผมสิบเจ็ดสิบแปดนี่
โอ้เยอะนะพี่น้องกว้างนี่
ตอนนี้ก็ยี่
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
ของเขานะไม่ใช่ของผม <laughs> แต่มันก็ใหญ่อยู่นะ ไปไปดู
ต้น
ไป
ต้น
แก่นต้นนี้แก่น
ต้นสวยๆดีกว่า
ไปพี่น้องไปดูต้นสวยๆ
ต้นนี้มันเริ่มขี้เหร่แล้ว
อืมโอ้ขนาดขี้เลียได้นี่หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องนี่ เอาเอาอีกสักหน่อยกินไปเรื่อย <laughs> มาวันนี้ผมมากันนะหวอครับ <laughs> ไปไปดูต้นใหญ่ๆกันอีกพี่น้องนุ่นมันมีเยอะ โอ้นู่นนู่นนู่น นี่นี่โอ้
นี่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาครับแต่ลูกมันสวยกว่าไม่รู้เป็น
อ่าหวานหวาน
เป็นเพราะอะไร
ไปกันเลย โอ้นี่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  แม่
เตี้ยต่ำๆเนี้ยนี่นี่ก็ยังไม่ไม่โตไม่เต็มที่เท่าไหร่
เออ อืม
แต่ถ้าโตเต็มที่แล้วลูกมันจะใส
มันเวลามันออกดอกนี่มันประมาณกี่เดือนมันถึงจะเก็บกินเกี่ยวได้นี่
ๆออกช่วง เมษา
เมษา
เมษามั้งถ้าผมไม่ข้อมูลไม่ผิดนะผมจำไม่ได้นะ
เมษาเนี่ยเริ่มเพิ่งเพิ่งจะออกดอก
<laughs> เริ่มครับใช่ เพราะมันจะได้เก็บมันจะได้เก็บลูก
เมษาพฤษภามิถุนา สามเดือนเนาะประมาณเนาะ
ประมาณนะ
สามเดือนมันเริ่มเก็บเกี่ยว
ใช่เพราะว่าช่วงเมษามันจะแรงๆหน่อยมันต้องใช้รดน้ำจำได้แค่ว่าต้องรดน้ำช่วงนั้นน่ะ
อืม
ช่วงดอกออก
โอ้นู่นนู่นนู่นมันดกแท้ล่ะ เออ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย
เหรอ
มันเป็นของมันเอง
ธรรมชาติมันดีมันดีแล้วเนาะ
น่าจะอย่างนั้นเนาะ
ไม่อากาศเยอะ
อากาศด้วยอ่ะ นั่นน่ะ
เนี่ยอันเล็กเก็บได้แล้วลูกใสๆอย่างเงี้ย
โอ้ เออ อ่านี่ สวยงามหวานนะครับพี่น้องนี่โอ้ผมชิมไปเรื่อยนี่
แต่ต้นอย่างนู้นน่ะมันก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยออกดอกเพราะเขาไม่ได้ตัดถางถ้าต้นไหนโล่งๆใต้ต้นมันโล่งๆอ่ะมันจะออกดี
อืม
แต่นะอย่างมันไม่ค่อยถากถาง
คือไม่ให้มันไม่ค่อยให้หญ้าขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ใต้ต้นมันสำคัญ
เข้าร่มหน่อยไหม
แนวนี้สงสัยน้ำไม่มีแน่เลยแรง
อืม
น้ำไม่ถึง
โอ้นี่พี่น้อง ป๊าด กินไปเรื่อย
อืม
เน้นๆบอกบอกตำแหน่งที่ตั้งหน่อยตอนนี้ หมู่บ้านอะไรเนี่ย
อันนี้หมู่บ้านนีดูดม
อืม
หมู่บ้านนีดูดมนะของวังน้ำเขียวครับ มาโซนนี้ก็นู่นสวนข้างๆเยอะอยู่ฮะ
ตำบลตำบลวังน้ำเขียว
ใช่ตำบลวังน้ำเขียวเนี่ย
หมู่สิบแปดตำบลวังน้ำเขียวเลยนี่
ใช่ใช่ครับ
อำเภอวังน้ำเขียว
ใช่
ดอกดอกมันจะเยอะช่วงไหนอะแม่
เดี๋ยวนี้ใครมาศึกษาดูงานนี้มาได้ไหมนี่
ดอกไม้
มาได้มาได้ครับมาได้แต่ความรู้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
อืม อืมไม่เป็นไรมาเรียกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาดูแลเฉยๆช่วง
อืม อืมตอนนี้ออกจากงานเรียบร้อย
ใช่ช่วงที่ออกจากงานบริษัทงานประจำหรือ
อืม
เอาเข้า
โอ้ยมาทำลำไยกับอยู่ได้แล้วนี่
มันก็ปีหนึ่งกว่ามันจะได้ไง
เพราะไอ้นี่มัน
อืมเขาทำอย่างอื่นไปด้วยเดี๋ยว
มัน
อยู่เยอะนะ
แต่ว่าถ้าเขาราดสารมันก็ได้อยู่แต่เราไม่ได้ราดสารไง
เพราะเมื่อก่อนเห็นปลูกตาม
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
เพราะราดสารมันจะออกเอ่อฤดูกาลที่มันไม่ค่อยมีไงแต่ตอนนั้นราคาจะแพง
แนวยาง
อืม
แต่เราก็ไม่อยากทำไงเพราะต้นลำไยมันจะโทรม
ยางมันไม่ค่อยออก
ใช่
เห็นเขาว่านะเห็นพวกที่เคยทำเขาบอกกันแต่เราก็ยังไม่เคยลองทำสักทีว่ามัน
ใช่ อืม
จะเป็นอย่างนั้นจริงปะ
อืม ดีไหมเวลาออกจากงานมันมาทำอย่างนี้อิสระ
ดีมาก
อืม
เงินน้อยหน่อยแต่ก็
สบายใจ
<laughs> ดีมาก ไม่มีเงินประกันใช้ก็จริง มีน้อยๆก็กินน้อยๆเอา
อืมใช่ใช่
จากกินเบียร์วันละลังก็กินเหลือสองขวดพอ ประหยัดดูแลสุขภาพด้วย
เออเอามีเบอร์ติดต่อไหม
มีครับศูนย์ แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามหกสอง
สามหกสอง
สี่ห้าเจ็ดแปด
สี่ห้าเจ็ดแปด
คุณจ๋าครับ
คุณจ๋าเฟซ
สนใจจากมาดูแลมาอะไรหรือจะมาเอาพืชพันธุ์ที่ผมไม่มีเดี๋ยวผมพาไปเอา
อ่าได้
ถ้าติดไม่รู้จะมาหาใครที่วังน้ำเขียว
อ่าได้
มาดูแลเจ้าของสวน
แล้วติดต่อทางอื่นได้ไหมเฟซมีเฟซอะไร
เฟซบุ๊ก ของผมจะเป็นพัชรพงษ์คำสอน
พัชรพงษ์คำสอน
ใช่ภาษาอังกฤษนะ
อ่าภาษาอังกฤษพัชรพงษ์คำสอน นี่นะครับใครอยากได้ลำไยเด้อพันเพลิน
มีอยู่แค่นั้น พันเพลินเดี๋ยวพาไปซื้อที่ผมไม่มีผมไม่ได้เพาะเดี๋ยวเป็นอนาคตไว้อีกที
นู่น ครับ โอ้ นู่นน่ะ บนหัวผมเลยเด้นี่พี่น้องเนี่ย
ลองเอามือแตะๆนะมือแตะๆโชว์เลยนะ
เออ โอ้ ตายกินอย่างเดียวครับกินฟรีได้พี่น้องนี่
เอาเอาให้มันเป็นร้อนในไปเลย
เออกิน <laughs> โอ้ยกินเยอะกับร้อนในแหละเนาะ เอานะครับใครอยากได้อยากดูอยากชมนะครับ มาศึกษาดูงานกันได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น วังน้ำเขียวครับ สถานที่บอกไปแล้วเบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เนี่ยรถ
น้องจ๋า
ตรงนี้ถ่ายตรงนี้แหละ
วัชรพงศ์
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บให้พี่สักห้าโล
อืม โอ้นั่นยายทำอะไรอ่ะไอไอ
เก็บไว้แล้วผมเก็บไว้อยู่ผมไม่เก็บ
ดอกดาวเรืองบ่น่ะ
ผมเก็บไว้ผมจะออกมาเก็บกลางคืนไงมันไม่ร้อนไง
นี่ เห็นไหม เหลือพื้นที่หน่อยแกก็ทำ
จ๋านี่จ๋ามันทำไม่เป็นก็ฝึก
อืมครับ มีดอกดาวเรืองเลยเด้อนี่ใครสนใจกับ
ที่เก็บไว้หมดยัง
เจ้าของเดียวกันนะ
เป็นดอกอะฮะ
ที่เก็บไว้อะที่ผมเก็บไว้อะ
ไม่มี
ไม่มียังไงไปไหนใครไป
อืม นี่แหละพี่น้อง
แล้วเขาสั่ง
อ้าวเหรองั้นก็เก็บใหม่
โอ้ เออแต่มันหวานนะ
หวานมากครับ
ไอ้กบ
มันหวานไอ้
จะเอาไปฝากพวกเขาอยู่
ธรรมชาติเลยอ่ะ
ต้องเก็บเองตรงนี้ต้องเก็บเองเดี๋ยวผมพาเก็บ
สิบโล เออ
หัดเก็บเองบ้าง
เอ้าเขาสั่งสามสี่โลนู่นเนี่ยนี่นี่
ไม่ เอาต้องเก็บเองอะครับ
เอาละงานนี้พี่น้องเอา
สามสี่โลสั่งได้หมดแหละ
เออได้
เก็บลำไยแหละครับ เก็บเองเด้อ
เก็บเองเด้อ
เออพวกเราก็มา
พ่อมากันเองเก็บกันเอง
พวกพวกเราก็เก็บเอง
อืม
อ่าแต่ถ้ามาสั่งมาซื้อก็จะเก็บให้
เออใช่ <laughs> ถ้ามาเหมาอาจจะเก็บให้แต่ถ้ามาอย่างนี้ต้องเก็บเอง
<laughs> เออ
เออ
ดูแลตัวเองครับแบบ
ครับ
บุฟเฟ่สวนของเราดูแลเอง
อืม
เออตุอันนั้นจะหวานอันอันอันนั้นยังไม่ค่อยหวานนะ
ดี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 
มันยังไม่แก่ดีนะพี่เม็ดมัน
เออ
เออ
ใสจริงแต่มันนั้นมันต้องไปได้อีกอะ
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ต้นเนี่ย ไม่ใช่มัน
ไอเม็ดดำๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันจะ
เล็กๆด้วยนี่ เออ
เออ
หวานหวานมากเลยนะ
ต้องดู
แต่
หวานหวานหวาน
เปลือกมัน
แต่ว่าไอ้สวยแต่รูปเปลือก
ถ้า
เออ
ไม่หอมไอ้วันนั้นน่ะต้นใส
ถ้า
ใช่
ปิ้งเลยแต่ไม่หวาน
อันนั้นมันยังยังเขียวอยู่ไง
เออ
เปลือกมันยังเขียวอยู่เหมือนมันยังไม่แก่
อืม
อืม
ยิ่งของเองอาจจะหวานมากลูกเล็กๆอ่ะ
อันนี้หวานเนี่ย
อืมยิ่งแต่สวนของหวานมาก
ขอขอ
สิ้นเดือนตัดได้
อืม
เพราะเพราะดูแล้วไอ้สวนไอ้สวนทางนู้นมันลูกเล็กก็จริงแต่หวาน
อืม
เป็นมันแตก
อ่า
ดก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 มากพี่น้อง โอ้ เอาเด้อใครจะมาลำไยเด้อ นี่กินให้อิ่มเลยวันนี้
เอาเอาให้เอาให้ปากแตกไปเลยเอาให้ลิ้นชาไปเลย
<laughs> กินให้ออกร้อน <laughs> นู่นน่ะ โอ้แต่ละต้น
ไม้สอยอยู่ไหนเนาะ เออมีบันไดอยู่ พี่หวอมีบันไดอยู่
นี่ขนาดปล่อยธรรมชาติได้นะ
ปล่อยธรรมชาติแล้วขี้เกียจทำเลยพี่
เออ
ก็เน้นไปทำ
แล้วเองอย่าลืมอย่าลืมถุงใส่
อย่างอื่นด้วย
นู่นน่ะ
ด้วยล่ะ
เดี๋ยวเราจะหาถุงมาใส่พี่น้องวันนี้
เวลาให้ ให้ให้ให้มันเก็บมันให้มันใส่ถุงเลย
เออ
แบบคราวที่คราวที่แล้วรอถุงกันอีกเดิน
เดินวนกันอยู่ใช่ไหม
เออหา
ให้มันกินให้อิ่มก่อน
รอ
โอ้
ไงเราก็บอกให้เขากินให้อิ่มก่อนไง
รอถุง
เออกินให้อิ่มก่อนเด้อที่น้องมานี่แล้วค่อยซื้อกลับ
ให้เขาเบื่อก่อน แล้วเราค่อยให้เขาซื้อ
เจ้าของสวนครับน้องจ๋าชัวร์ๆเลยครับ
เออให้เก็บเก็บอยากได้เท่าไหร่เก็บเลย
นู่นน่ะ
แล้วค่อยเอาไปฝากเขา
โอ้ นู่นน่ะ
เราไม่เน้นขายแบบนี้เน้นมาให้กินให้อิ่มชมสวนเรา
ใช่ใช่ อืมต้องกินให้อิ่มก่อน
กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เจ้าเจ้าของไม่เจ้าของสวนอะไรเน้นเน้นชมสาว
เออชมสาวฮะเออพี่หวอนี่ชี้ทางให้กระรอกเนี่ยืชี้โพงนั่นเนี่ย
อ ม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มึงอยู่อ่ะเดี๋ยวก็มาช่วยสาวเก็บอีก
เออ
นั่นตีไก่นั่นไง
เออเห็นอยู่เมื่อกี้
เออ
ยังยังยัง
เอาแล้ว ท้ายนี้ให้จ๋าทิ้งท้ายไปหน่อยว่าการเป็นเกษตรกรมันดียังไงมันสบายยังไงมา
ยัง เออ
อิสระ
ทำบอก ครับ
เป็นนายของตัวเองอิสระดีอาจจะเงินน้อยหน่อย
ครับ
แต่ก็อยู่กับธรรมชาตินะครับที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่วังน้ำเขียวก็โอเคอยู่
ครับ
ดีทุกอย่างยกเว้นตัวตัวเองทำตัวดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
สบายสบายตัว
เออ
เงินได้น้อยแต่ก็
สบายใจขึ้น
ขยันหรือเปล่า
แต่ก็ <laughs> ใช่ใช่ก็
แต่ต้องขยันเนาะเป็นชาวสวนเนาะ เป็นนายตัวเอง
ติดขี้เกียจไม่ได้ครับตื่นสายอย่างผมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันต้องตื่นเช้าๆนิดนึงถึงจะได้ทันอากาศดีๆอากาศบริสุทธิ์ช่วงเย็นๆก็มายืนให้ยุงกัดเล่นนิดนึง
ครับผม ครับ
พอได้เสี่ยงกับโลกนิดนึงก็จะผมว่าน่าจะโอเคนะครับชีวิตเสี่ยงดี
อืม ดีดีดี
ดีกว่า ไม่ใช่ว่าทำงานประจำจะไม่ดีนะครับดี
ครับ
แต่ก็อย่างผมผมว่าผมมีความสุขกว่า
ครับผม
ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับนี่ให้ความรู้นะครับเกร็ดเล็กน้อย สำหรับน้องจ๋าที่ให้
นะเก็บเก็บเลยพี่กบ
ได้ได้ลาออกจากงานมานะครับผม
ตรงแล้ว เดี๋ยวผมหารังไว้
อยู่กับสวนลำนุงลำไย อ่าให้ชมไปเรื่อยชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับพี่น้อง เอาลังมาเลยเอาลังมาเลย วันนี้เราจะเก็บลำไยกันสดๆครับพี่น้องนี่ปีนปีนอย่างนี้เลยนี่ปีนอย่างนี้เลยปีนเก็บ
เอาลังมาให้
ไม่อันตรายนะครับพี่น้องนี่เออ
เลือกเอา
เลือกเอาเลยนั่นโอ้
เลือกเอาลูก
ตัดทั้งวันจะหมดไหมล่ะนะ แล้วบันไดนะครับขึ้นไป แต่ผมตัวสูงพี่น้องไม่ต้อง นี่เด็ดเอาเลย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะเก็บลำไยกันก่อน มีอะไรก็ ทักมาได้เลยนะครับผมลำไยตามเบอร์โทรข้างล่างที่บอกไปแล้ว ให้พี่น้องชมลำไยก่อน
ถ้าอยากมาโทรแล้วก็บอกเดี๋ยวบอกพิกัด
อ่า บอกพิกัดมันเขาบอกไปหมดแล้วพิกัดบอกไปหมดแล้ว
แต่ข่าว ช่วง ช่วงนี้ยังมีให้ชมอยู่
ช่วงนี้มีให้ชมมาศึกษาดูงานกันได้นะครับผม
เดี๋ยวเวลาหมดแล้ว
เก็บในสวนกันเองถูกๆกินก่อนแล้วค่อยเก็บนี่กินอย่างนี้นี่ค่อยเก็บ <laughs> อิ่มก่อน กินมากไม่ได้พี่น้องร้อน อ่ะยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจนะครับสำหรับคนทำสวน ที่ออกมาทำตามศาสตร์พระราชาปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ท้ายนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านที่ติดตามการรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะเก็บลำไยกับน้าวาวก่อน สวัสดีครับ